คุณคืออัจฉริยะด้านกราฟ เพื่อนๆ ยกให้คุณเป็นเทพเจ้าแห่งเทคนิคอล คุณสามารถบอกชื่อรูปแบบแท่งเทียนได้ทุกรูปแบบ คุณคำนวณฟิโบนัชชีได้แม่นกว่าเครื่องคิดเลข คุณมองเห็น Divergence ที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณแม่น คุณเก่ง และคุณก็ควรจะรวยไปนานแล้ว แต่ทำไมในโลกแห่งความเป็นจริง พอร์ตของคุณมันถึงไม่เคยสะท้อนความฉลาดของคุณเลย ทำไมคุณถึงยังคงวิ่งวนอยู่ในสนามแข่งเดิมๆ ทั้งๆที่คุณมีรถที่แรงที่สุดในสนาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะมอบจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่หายไปให้กับคุณ วันนี้เราจะมาไขปริศนาที่น่าหงุดหงิดที่สุดสำหรับเทรดเดอร์สายเทคนิคอลในหัวข้อ คุณแม่นกราฟ แต่ยังจน เพราะพลาดสิ่งนี้ ใน episode นี้เราจะมาเปิดเผยว่า สิ่งนี้ที่ว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึงเป็นตัวแปรที่สำคัญยิ่งกว่าความแม่นยำในการวิเคราะห์ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะติดตั้งจิ๊กซอว์ตัวนี้เข้าไปในระบบการเทรดของคุณ เพื่อเปลี่ยนความรู้ที่คุณมีให้กลายเป็นกำไรที่จับต้องได้จริงได้อย่างไร ถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดเป็นแค่ผู้วิเศษบนหน้ากระดาษ แล้วกลายเป็นผู้ชนะในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วล่ะก็ ฟังให้จบครับ เพราะนี่อาจจะเป็นชิ้นส่วนที่เปลี่ยนเกมทั้งหมดของคุณ เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองมีความรู้ท่วมหัว แต่เอาตัวไม่รอด ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงสุดยอดเชฟคนหนึ่ง เขาจบจากสถาบันทำอาหารที่ดีที่สุดในโลก เขารู้จักวัตถุดิบทุกชนิด เขารู้เทคนิคการปรุงทุกรูปแบบ ความรู้และทักษะในการทำอาหารของเขานั้น สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่เขามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือ เขาไม่มีห้องครัว หรือถ้ามีก็เป็นห้องครัวที่ห่วยแตกที่สุด เตาไฟก็ติดติดดับดับๆ มีดก็ทื่อ ตู้เย็นก็ไม่เย็น ไม่มีการจัดการวัตถุดิบที่ดี ของสดของเน่าปนกันไปหมด คำถามคือ ต่อให้เชฟคนนี้เขาเก่งแค่ไหน เขาจะสามารถรังสรรค์อาหารจานเลิศออกมาจากห้องครัวแบบนี้ได้ไหมครับ คำตอบคือไม่มีทาง อย่างดีที่สุด เขาก็อาจจะทำได้แค่อาหารธรรมดาธรรมดา หรือที่ยากกว่านั้นคือทำอาหารออกมาไหม้และกินไม่ได้เลย เทรดเดอร์ที่เก่งแต่กราฟ ก็คือสุดยอดเชฟคนนั้นแหละครับ ความรู้ด้านเทคนิคอลของคุณ คือ ทักษะการปรุงอาหารที่ยอดเยี่ยมของคุณ แต่สิ่งนี้ที่คุณพลาดไป คือ ห้องครัวของคุณ นั่นก็คือ การบริหารจัดการความเสี่ยงและเงินทุน คุณอาจจะเลือกวัตถุดิบได้ดีที่สุด คุณอาจจะปรุงรสได้perfect ที่สุด แต่ถ้าเตาไฟของคุณมันแรงเกินไป อาหารของคุณก็จะไหม้ นั่นคือล้างพอร์ต ถ้าตู้เย็นของคุณมันไม่ทำงาน วัตถุดิบของคุณก็จะเน่าเสีย นั่นคือขาดทุนบานปลาย ถ้าคุณจัดสต็อกไม่เป็น คุณก็จะไม่มีวัตถุดิบเหลือพอที่จะทำอาหารจานต่อไป เกมการเทรด มันไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณทำอาหารอร่อยแค่ไหน แต่มันวัดกันที่ว่า คุณสามารถบริหารจัดการร้านอาหารทั้งร้าน ให้มีกำไรได้อย่างยั่งยืนหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าแค่รสชาติของอาหารจานเดียว สรุปจุดสำคัญใน part นี้ ความแม่นยำในการวิเคราะห์กราฟ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกม แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของเกม จงยอมรับว่า ห้องครัวของคุณอาจจะกำลังมีปัญหา และหยุดโทษรสชาติของอาหารได้แล้ว เอาล่ะครับ แล้วห้องครัวที่ดีหรือการบริหารจัดการที่แข็งแกร่ง มันประกอบด้วยอะไรบ้าง เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จทุกคน ไม่ว่าจะใช้กลยุทธ์การวิเคราะห์ที่แตกต่างกันอย่างไร พวกเขาจะมีโครงสร้างห้องครัวที่เหมือนกันอยู่ สาม อย่าง นี่คือ สาม เสาหลักที่ค้ำประคองความสำเร็จของพวกเขาเอาไว้ เสาหลักที่ หนึ่ง การป้องกันความหายนะ The Defensive Pillar Risk Management นี่คือรากฐานของทุกสิ่ง คือระบบป้องกันอัคคีภัยในห้องครัวของคุณ ก่อนที่คุณจะคิดว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่ คุณต้องคิดก่อนว่า ฉันจะทำอย่างไรให้ไม่เจ๊งไปซะก่อน Risk Management ไม่ใช่แค่การตั้ง Stop Loss แต่มันคือปรัชญาในการเทรด มันคือการยอมรับว่า คุณสามารถผิดพลาดได้เสมอ ไม่มีการวิเคราะห์ไหนที่ถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไม่มีทางรู้อนาคต Black Swan หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา หน้าที่อันดับหนึ่งของคุณคือ ไม่ใช่การทำเงิน แต่เป็นการปกป้องเงินทุนที่มีอยู่ เชฟที่เก่ง เขาจะระวังเรื่องความสะอาด และความปลอดภัยในครัวเป็นอันดับแรก เพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดอาหารเป็นพิษหรือไฟไหม้ขึ้นมาครั้งเดียว ร้านของเขาก็อาจจะเจ๊งได้ ไม่ว่าอาหารจะอร่อยแค่ไหน เสาหลักที่ สอง การสร้างผลกำไรที่เป็นบวก The Offensive Pillar Money Management เมื่อคุณมีเกมรับที่แข็งแกร่งแล้ว ก็ถึงเวลาสร้างเกมรุก Money Management คือศาสตร์ของการเดิมพันอย่างชาญฉลาด เพื่อให้แน่ใจว่า เมื่อคุณชนะ คุณจะชนะให้มากพอ และเมื่อคุณแพ้ คุณจะแพ้แค่นิดเดียว มันคือการตอบคำถามเหล่านี้ ฉันจะเสี่ยงเท่าไรในแต่ละเทรด Position Sizing อัตราส่วนกำไรต่อความเสี่ยงของฉันเป็นเท่าไหร่ Risk Reward Ratio ฉันจะปล่อยให้กำไรวิ่งไปได้ไกลแค่ไหน Win ฉันจะตัดขาดทุนให้เร็วแค่ไหน Cut Loss Short เชฟที่เก่ง เขาจะรู้ต้นทุนของวัตถุดิบแต่ละอย่าง เขาจะตั้งราคาขายที่เหมาะสม เขาจะรู้ว่าเมนูไหนทำกำไรได้ดีที่สุด เขาไม่ได้ทำอาหารตามใจฉัน แต่เขาทำอาหารภายใต้กรอบของธุรกิจ เสาหลักที่ สาม การวัดผลและการปรับปรุง The Feedback Pillar Performance Tracking นี่คือเสาหลักที่คนส่วนใหญ่มองข้าม คือ สมุดบัญชี และสมุดบันทึกคำติชมของร้านอาหารคุณ คุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ห้องครัวของคุณทำงานได้ดีแค่ไหน ถ้าคุณไม่เคยวัดผลมันอย่างจริงจัง Performance Tracking คือการทำ Trading Journal อย่างมีวินัย เพื่อตอบคำถามว่า ระบบของฉันมี win rate เท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยกำไรกับค่าเฉลี่ยขาดทุนของฉันเป็นเท่าไหร่ ฉันมักจะทำผิดพลาดในเรื่องเดิมๆซ้ำๆหรือเปล่า สภาวะตลาดแบบไหนที่ฉันทำได้ดี และแบบไหนที่ฉันทำได้แย่ เชฟที่เก่ง เขาจะคอยเช็คสต็อกวัตถุดิบ เขาจะดูยอดขายของอาหารแต่ละจาน เขาจะอ่านรีวิวจากลูกค้า แล้วนำข้อมูลทั้งหมดมาปรับปรุงการทำงานของเขาให้ดีขึ้นในวันถัดไป สรุป สาม เสาหลัก ความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากทักษะการทำอาหารเพียงอย่างเดียว แต่มาจากโครงสร้างห้องครัวที่แข็งแกร่ง ซึ่งประกอบด้วย เกมรับ Risk Management เกมรุก Money Management และการวัดผล Tracking
เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าห้องครัวที่ดีมันต้องมีเสาหลักอะไรบ้าง ก็ถึงเวลาที่เราจะมาลงมือซ่อมห้องครัวของเรากันจริง ๆ ผมจะให้checklist ง่ายๆสำหรับการซ่อมแซมในแต่ละเสาหลัก การซ่อมเกมรับ Risk Management คุณมีกฎความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือไม่ คุณได้สาบานกับตัวเองหรือยังว่าจะไม่เสี่ยงเกิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตต่อการเทรดหนึ่งครั้ง ถ้ายังจงทำซะเดี๋ยวนี้ นี่คือถังดับเพลิงที่สำคัญที่สุดในครัวของคุณ Stop Loss ของคุณถูกสุขลักษณะหรือไม่ คุณตั้ง Stop Loss ตามโครงสร้างกราฟ หรือตามอารมณ์ กลับไปทบทวน สิบ เทรดล่าสุดของคุณ ถ้ามันถูกวางไว้ในจุดที่ไม่มีเหตุผลทางเทคนิคเลย แสดงว่าระบบสุขอนามัยในครัวของคุณกำลังมีปัญหา คุณมีแผนรับมือหายนะหรือไม่ คุณเคยคิดหรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพรุ่งนี้ตลาดหุ้นไทยลบ สิบเปอร์เซ็นต์หรือถ้าโบรกเกอร์ของคุณล่ม การคิดถึงสถานการณ์ที่แย่ที่สุด หรือ worst case scenario จะทำให้คุณถ่อมตนและไม่ประมาท การซ่อมเกมรุก Money Management คุณคำนวณ Position Size ทุกครั้งหรือไม่ หรือคุณยังคงด้นสดตามความรู้สึก ไม้นี้มั่นใจ อัดเต็มไม้ ไม้นี้ไม่แน่ใจเล่นนิดเดียว ถ้าใช่ แสดงว่าเตาไฟของคุณกำลังมีปัญหา คุณกำลังใช้ไฟแรงเกินไปในบางครั้ง และเบาเกินไปในบางครั้ง จงใช้เครื่องคำนวณ Position Size เพื่อให้ความร้อนมันสม่ำเสมอ R ทับ R ratio เฉลี่ยของคุณเป็นเท่าไหร่ คุณเคยคำนวณหรือไม่ว่าโดยเฉลี่ยแล้ว ไม้ที่ชนะของคุณใหญ่เป็นกี่เท่าของไม้ที่แพ้ ถ้าคำตอบคือน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เท่า แสดงว่าราคาขายของคุณมันต่ำเกินไป คุณกำลังทำงานหนักเพื่อกำไรขี้มด คุณกล้าที่จะ let winners run หรือไม่ หรือคุณเป็นโรคขายหมูเรื้อรัง ถ้าใช่ ลองใช้เทคนิคแบ่งไม้ขาย เพื่อฝึกให้ตัวเองกล้าถือรันกำไร โดยที่ยังคงล็อกกำไรบางส่วนไว้เพื่อความสบายใจ การซ่อมการวัดผล performance tracking คุณมี trading journal หรือไม่ ไม่ใช่แค่มี แต่คุณใช้มันจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันเป็นแค่ไฟล์ Excel สวย ๆ ที่คุณไม่เคยเปิดดูเลย คุณบันทึกอารมณ์ของคุณหรือไม่ Journal ที่ดีไม่ได้บันทึกแค่ตัวเลข แต่ต้องบันทึกเหตุผลและความรู้สึกของคุณในขณะที่เทรดด้วย ทำไมฉันถึงเข้า ฉันรู้สึกกลัวหรือโลภหรือไม่ นี่คือการเก็บข้อมูลลูกค้าที่ดีที่สุด และคุณมีรอบการประเมินหรือไม่ คุณได้กำหนดเวลาที่ชัดเจน เช่น ทุกคืนวันอาทิตย์ เพื่อมานั่งทบทวนผลงานของตัวเองในสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือไม่ ทำไม ก็เหมือนคุณเปิดร้านอาหารโดยไม่เคยทำบัญชีเลย คุณไม่มีทางรู้ว่าจริง ๆ แล้ว ร้านของคุณกำไรหรือขาดทุนกันแน่ สรุปการซ่อม การซ่อมห้องครัวต้องทำอย่างเป็นระบบ ไล่เช็คทีละส่วน ตั้งแต่เกมรับ เกมรุก ไปจนถึงการวัดผล อย่าคาดหวังว่ามันจะเสร็จในวันเดียว แต่มันคือกระบวนการของการพัฒนาที่ไม่สิ้นสุด มาถึงคำถามสุดท้ายที่หลายคนอาจจะสงสัย แล้วระหว่างทักษะการวิเคราะห์กราฟ กับทักษะการบริหารจัดการ Risk Management อะไรมันสำคัญกว่ากัน แล้วเราควรจะเรียนรู้อะไรก่อน นี่คือคำถามคลาสสิกที่เหมือนกับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน และคำตอบของผมก็คือ มันไม่สำคัญว่าอะไรจะเกิดก่อน เพราะคุณต้องมีทั้งสองอย่าง เพื่อที่จะฟักไข่ออกมาเป็นตัวได้ มีแต่ความแม่น แต่ไม่มีการจัดการ ก็เหมือนคุณมีไข่เชื้อที่ดีที่สุด แต่คุณไม่รู้วิธีฝัก คุณเอาไปตากแดดบ้าง เอาไปแช่ตู้เย็นบ้าง สุดท้ายไข่ใบนั้นก็จะเน่า คุณวิเคราะห์ถูก แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ดี มีแต่การจัดการที่ดี แต่ความแม่นห่วยแตก ก็เหมือนคุณมีตู้ฟักไข่ที่ดีที่สุดในโลก แต่คุณเอาไข่ลมเข้าไปฝัก ไม่ว่าคุณจะควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้ดีแค่ไหน มันก็จะไม่มีวันฝักออกมาเป็นตัว คุณบริหารความเสี่ยงดีมาก แต่แพ้ทุกไม้ สุดท้ายพอร์ตก็ค่อยๆ ลดลงอยู่ดี ความสำเร็จในการเทรด มันคือจุดที่ลงตัวระหว่างสองสิ่งนี้ มันคือ Edge X Discipline Edge คือความได้เปรียบ คือความแม่นยำในการวิเคราะห์ของคุณ คือระบบที่มี positive expectancy Discipline คือความสามารถในการทำตามระบบนั้น และบริหารจัดการความเสี่ยงและเงินทุนได้อย่างถูกต้อง เทรดเดอร์มือใหม่ มักจะใช้เวลา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปกับการตามหา Edge แต่เทรดเดอร์มืออาชีพจะใช้เวลา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปกับการขัดเกลา discipline ของตัวเอง ดังนั้นถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณแม่นกราฟ แต่ยังไม่รวย นั่นคือข่าวดีครับ เพราะคุณมีไข่เชื้อที่ดีอยู่ในมือแล้ว หน้าที่ของคุณในตอนนี้ไม่ใช่ไปการหาไข่ใบใหม่ แต่คือการหันมาเรียนรู้วิธีสร้างตู้ฟักไข่ที่ดีที่สุดต่างหาก สรุป part สี่ ทั้งสองทักษะมีความสำคัญเท่าเทียมกัน และต้องทำงานควบคู่กันไป แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองติดขัด ให้ลองย้ายโฟกัสของคุณจากการพยายามจะแม่นขึ้นอีก มาเป็นการพยายามที่จะมีวินัยในการจัดการให้มากขึ้น แล้วคุณอาจจะพบกับทางออกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และนั่นก็คือการเดินทางทั้งหมดเพื่อค้นหาจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่เทรดเดอร์สายเทคนิคจำนวนมากมองข้ามไป เราได้เห็นแล้วว่าการเป็นสุดยอดเชฟนั้นมันยังไม่พอ แต่คุณต้องเป็นผู้จัดการร้านอาหารที่ยอดเยี่ยมด้วย เราได้เรียนรู้ถึง สาม เสาหลักของห้องครัวที่แข็งแกร่ง ได้เห็น checklist ในการลงมือซ่อมแซม และได้เข้าใจถึงความสัมพันธ์ที่แยกกันไม่ออก ระหว่างความแม่นยำกับการจัดการ ผมขอสรุป สาม กุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนคุณจากนักวิเคราะห์ สู่ผู้ทำกำไร ยอมรับว่าการวิเคราะห์เป็นแค่ครึ่งเกม อีกครึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการบริหารจัดการ จงให้เวลากับมัน สร้างห้องครัวของคุณให้แข็งแกร่ง โฟกัสที่เกมรับ Risk Management เกมรุก Money Management และการวัดผล Tracking เปลี่ยนบทบาทของคุณ คุณไม่ใช่แค่นักเทคนิค แต่คุณคือ ซี อี โอ ของธุรกิจการเทรดของคุณเอง และ ซี อี โอ ที่ดีจะให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงและกระแสเงินสดเป็นอันดับแรก ท้ายที่สุดนี้ การที่คุณเก่งกาจในการวิเคราะห์กราฟนั้น คือพรสวรรค์และสินทรัพย์ที่มีค่ามหาศาล อย่าปล่อยให้มันต้องสูญเปล่าไป เพียงเพราะคุณขาดทักษะในการบริหารจัดการ ความรู้ที่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ มันก็แค่ข้อมูลขยะ แต่ความรู้ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยระบบการจัดการที่ดี มันคือเครื่องจักรผลิตความมั่งคั่ง คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งไว้ก็คือ คุณพร้อมที่จะหยุดเป็นแค่เชฟ แล้วลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของร้านอาหารที่จะสร้างอาณาจักรของคุณเองแล้วหรือยัง ขอบคุณที่ติดตามฟังจนจบครับสำหรับตอนหน้าเราจะมาเจาะลึกในเสาหลักที่ สอง กันให้มากขึ้นในหัวข้อ Position Sizing ศาสตร์และศิลป์ในการบริหารเงินหน้าตักที่จะชี้เป็นชี้ตายพอร์ตของคุณ ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ